สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ปิ่นน้องTLอีกแล้วนะคะ
สบายดี สวัสดีคร
นี่ครัับ
บ สวัสดีครับ
จ้า
เฮ็ดหยังนี่
เล่นน้ำหน้า
เล่นน้ำน้อง
ดุ๊กดุ๊ก
มาคุยกันดู มาคุยกันดูอ้วนเอ้ย
โอ้นี่นี่นี่
เอ้า
กองหัว
พูดนะ ยังนอนอยู่บ่เดี๋ยวนี้
นอนนี่เลย้
โอ ผู้บ่าวขี้ขานบ
ตื้อ่ตื้อตื้อตื้อ
นี่ สิเป็นผู้บ่าวขี้ขานบ่นี่ อยากกินผ้าลงอยากกินผ้า
นี่ อย่ากินพามันเปื่อนมันเปื่อน
เพื่อน โอ้ยได้ชุดสวยแท้
FC ส่งมาให้ก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ป้ากิ่งแก้วส่งมาให้ชุดสวย
แมนและก็มีสองอันค่ะ
มีสองชุดบ่
แมน
ได้ใส่ชุดสวยแท้ว่าไอเอวนี่ ไอเอวได้ใส่ชุดสวยแท้ว่า หน้ากลมบอกแล้วน้องเอลที
หน้ากลมเหมือนซาลาเปาลูกชิ้น
เบิ่งหน้าเอ้ยกับหน้าน้อง
หน้าเอ้ย
หน้าน้องใหญ่กันแล
ห้น้าเอ้ยก่อนแล้ว
ว หน้าเอ้ยใหญ่กันแล้วอ่ะ หน้าอ้ายใหญ่กันแล้
หน้าเอ้ยไงกว่าแล้ว
ว หน้า อ้ายน้อยๆนี่ใหญ่โอ้โอ้โอ้ เออ คุยกันล่ะ คุยกับป้ากับลุงไหม คุยกับป้ากับลุงไหม ว้าว
กา
ว้าวอ่ะจึงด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 ึง
บายุน
ดึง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  ระวังน้องหยุ่มผมเด้อ ระวังน้องดึงผมเด้อ นอนลงเนาะ โอ้ยนะ หอมอีกแล้ว
แพงเนาะ
แพงอยู่บ่แพงส่ำใด
ล้าน
เป็นล้าน แพงอยู่บ่ แพงอยู่บ่นี่ คุยบ่
ทำไมมันหนาวมั้ย
คุยหยัง
ทำไมมันหนาวมัน
บ่ฮ้องแม่น้องบ่ฮ้องแม่น้อง
จะกินแขนเอ่ยแหละ
ว่าเนย
อย่า
เฮ็ดหยังเล่นนำไอ้แอวอ่ะ เล่นนำไอ้แอวอ่ะ ไอ้แอวมีหมู่แล้วบ่วันนี้บ่
เอ้ยอย่าหยิกเอ้ยอย่าหยิกเอ้ย
ไอ้แอวมีหมู่แล้วบ่
แมวลอย
น้องมันเด็กน้อยน้องบ่ฮู้
โอ้ยเอ้ยอย่าดึงผมเอ้ยเลย
บ่ เอ้า หาวอีกแล้ว จักเทื่อแล้วนี่
สองเทือ
สองเทื่อแล้ว
แมน
หาวสองเทื่อแล้ววะนี่ สิไปไสมื้อนี้
ไปโกบันเฮา
ไปกับบ่เฮาพ่อสิพาไปซื้อของบ่
แมน
พ่อสิพาเข้าเมือง ไปเบิ่งดูในเมืองมันเป็นแนวใดพากันอยู่แต่สวนนี่นะ หือ พากันอยู่แต่สวนไปเบิ่งในเมืองดูเป็นแนวใด
อันนี้นี่เล่น
อ้วนไปบ่
เล่น
จักแอร์เย็นๆบ่ หือ
เล่นแขนเอ้ยละ
มันแขนเอ้ยล่ะ
โอ้ยอย่าหยิกไอ้นี่ละไอ้เจ็บ
น้อง LT ตอนนี้ก็4 เดือนแล้ว
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอย่างว่าไหม
เสียงหยัง
เสียงลงหาวนอน
บ่ หาวนอนเบิด
หาวนอนสามเทือแล้ว
บ่ พากันอยู่แต่สวนมื้อนี้สิออกไปซื้อของพ่อสิพาไปซื้อของ
ว่ากินผ่าที่เราว่ากินว่ากิน อัน
บ่กินบ่กินบ่กิน
เอาไปกินไปกินไปกิน
ไปอยู่บ่ ไปบ่
ไปโกบันเฮา
เออ
ติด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 
เอ้า
ติด
กินโป้มือจั่งใดออกสกปรก
ติด เอาออก
สกปรกครับ ไผว่ากินโป้มืออะนะ อืม เออ เออ พู้นน่ะเว้าอิหยัง
น้องบอกว่าดีใจจังเลยครับ
บ่
แมนว่า
สิได้เข้าเมืองนี่ใหญ่บ่ พากันอยู่แต่สวนบ่4 เดือนแล้วเด้นี่ น้องLT ตอนนี้ก็4 เดือนแล้ว
4 เดือนแล้วล่ะ
ตอนนี้เพิ่นเริ่มจับตีนเพิ่นขึ้นแล้ว เอ้า ให้ปิด นี่จะได้อันกะสิดึงตีนขึ้นไปโอมได้วันนี้โอมโปรตีน
ป้ากับลุงจำได้ปะ
น้อง TL ตอนยังน้อยก็ยังสิละ
แม่นกระจับตีนมาอม
จับตีนขึ้นเด็กน้อยกับผู้คนเนาะเฮ็ดจังซี่
จุ๊ด
อ้วนว่าแม่นเด็กน้อยอัน8-9 เดือนเอาโลด เห็นลูกเขาเจ้าหนังแล้วผู้น้อยๆนั่นเบิ่งLT
น้องลุกนั่งได้แล้วได้ปะกับลุง
8-9 เดือนใหญ่ ผู้บักใหญ่
หาวนอนอีกแล้ว <laughs> หาวนอนสีเถือเลย
หาวนอนตัวที่เอวโดมบ่เมื่อกี้นี้ ตัวที่เอวโดมบ่
ยุ่ง
4 เดือนแล้วจะน้อยก็5-6 เดือน6 เดือน7 เดือน
ป้ากับลุงรู้ปะ
7 เดือนพุ่นละก็นั่ง
ละ6 เดือนพอน้องขั้นได้ละก็จะ7 ขวบ
บ่
แม่นแล้ว
ເອົາ ຫອມອີກລະ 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 ໄອ້ແອວນີ້ນະ.
ໄອ້ແອວແປ້ງ ນ້ອງແອວຈີ
ໃກ້ຊິໄດ້ເມືອບ້ານແລ້ວ ຖ້າອີກເດືອນໜ້າ
10 ມື້.
ພໍດີຈອງຄິວອັນເຮັດພາສປອດໄວ້ ເພາະວ່າມັນເຕັມເນາະ ກໍເລີຍບໍ່ທັນໄດ້ເຮັດ ກໍເລີຍຈອງຄິວ. ຢ່າບີບແກ້ມນ້ອງລູກ ຢ່າບີບແກ້ມນ້ອງ ເບິ່ງຄາງນ້ອງເດີ.
ຄາງນ້ອງຈຳໝ່ຳມາກກັບເລີຍ.
ຈຳໝ່ຳບໍ່ນີ້?
ແມ່ນ ຈຳໝ່ຳມາ.
ຫື? ຜູ້ໃດນະ?
ໂອເຄຄັບຜົມ.
ເຮັດຫຍັງ?
ອັນຫຼິ້ນນະຄັບ ຫຼິ້ນເສື້ອແມ່ຄັບ.
ພານ້ອງTL LT ໄປເຮັດພາສປອດ ເດືອນໜ້າກໍຊິພາກັນເມືອບ້ານ
ແລ້ວກໍແມ່ເຮົາເຮັດພາສປອດ.
ແມ່ນ ປ້າກັບລຸງກໍຕິດຕາມໄວ້ໄດ້ເລີຍ ມີອີ່ຫຍັງ
ອັນນີ້
ມີຫຍັງຫຼາຍແນວຊິມານຳສະເໜີປ້າກັບລຸງ ຄັນເຮົາໄປລາວໄດ້ເນາະ.
ແມ່ປິນເບິ່ງນອນ
ແມ່ນບໍ່? ຈ້ະ
ແມ່ນ.
ມີຫຍັງຫຼາຍໆແນວ ດຽວຊິຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ຊົມ ກໍຕິດຕາມຊ່ອງແມ່ປິນນ້ອງTLໄວ້ເນາະ. ໃກ້ຊິໄດ້ເມືອປະເທດລາວຫາພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້າແລ້ວ ດີໃຈ ດີໃຈແຮງ ເພາະວ່ານ້ອງປິນກໍບໍ່ໄດ້ເມືອບ້ານ
ແມ່ນ
3 ປີແລ້ວ.
ເໝືອນກັນ 3 ປີ.
ນ້ອງປິນນ້ອງTLບໍ່ໄດ້ເມືອບ້ານ 3 ປີແລ້ວ. ບ່າວນິພົນໄປແລ້ວ ໄປກ່ອນ ໃຫ້ພໍ່ໄປກ່ອນ ໃຫ້ພໍ່ໄປຢາມພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້າ.
ເອີ ເຫັນບໍ່ໄດ້
ນ້ອງ LT ກໍຍັງບໍ່ເຄີຍໄປຈັກເທື່ອ.
ແມ່ນ.
ພໍດີ
ເພາະວ່ານ້ອງເພິ່ງເກີດ
5 ເດືອນ ນ້ອງ LT ກະຊິໄດ້ໄປປະເທດລາວແລ້ວ ຄົບ 5 ເດືອນ ຕອນນີ້ 4 ເດືອນແລ້ວນ້ອງ LT 4 ເດືອນ ຜູ້ບັກໃຫຍ່ ອຸ້ມນີ້ບໍ່ເກີນ 10 ນາທີ
ລະອຸ້ມ
ປວດແຂນພຸ້ນນະ ຂາເພິ່ນ.
ປ້າກັບລຸງຮູ້ບໍ່ ລະອຸ້ມນ້ອງໄດ້ 20 ນາທີ.
ບໍ່ ແມ່ນ ອຸ້ມໄດ້ແປັບດຽວ ເອື້ອຍກໍໄດ້.
ບໍ່ ລະອຸ້ມໄດ້ 20.
ດຽວມື້ນີ້ເຮົາກໍແຕ່ງໂຕໄປຊື້ຂອງ ໄປຊື້ຂອງນຳພໍ່. ມື້ນີ້ພໍ່ພາອອກໄປ
ໄປໃນເມືອງ
ໄປໃນເມືອງ ໄປເບິ່ງໂລກພາຍນອກ. <laughs> ພາກັນໄປເບິ່ງໂລກພາຍນອກ ເໝາະ ພາກັນຢູ່ແຕ່ສວນ.
ແມ່ນ. ແມ່ ນ້ອງຈະອົມ ນ້ອງຕົດໃຫ້ດົມອີກແລ້ວ.
ນ້ອງຕົດໃຫ້ເອື້ອຍດົມ ຕົດໃຫ້ເອື້ອຍດົມອີກແລ້ວບໍ?
ເມື່ອກີ້ນ້ອງເອົາເທົ້າສອງຂ້າງມາຈັບໄວ້.
ນ້ອງຊິອຶບໍ່? ນ້ອງຊິອຶບໍ່ນະ?
ນ້ອງຈະອຶ ອຶ.
ຫື ຊິອຶບໍ່?
ແມ່ນ.
ว่าจะพากันไปซื้อของโกเบิลเฮา
แม่
เลยบ่ฮอดโกเบิลเฮาซ้ำพอดี พอตัดงาน ตอนนี้คนเพิ่นตัดงานตัดคลิปหากันแล้วก็เลย อย่าดึงใช่ไหม ก็เลยบ่ได้พากันไปค้ำพอดี ก็เลยพาน้องTL มาเล่นบิ๊กซี มาเปิดหูเปิดตาอยู่แต่เสือนไร พาเจ้าละวาดน้อยมาเที่ยวบิ๊กซี ไปเที่ยวบิ๊กซีบ่นี่ เอ๊ะ
ซื้อของใส่เข้าไปไว้ด้วยนะ
พอดีว่านิพนธ์ที่ไป ประเทศลาวแล้วพี่น้องครับไปติดตามในช่องมานิพนธ์คำตะกร้าเนาะ เพราะว่า มานิพนธ์ที่ไปลาวแล้วจึงได้มีคลิป
พี่น้องชมครับ
ปันพี่น้องชม
ครับ หาค่าแพมเพิร์สให้ลูกไส้ หาค่าขนมให้ลูกสาวครับ หน้าที่ของหน้าครอบครัวครับต้องหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
เอา โอเค ไปเที่ยวบิ๊กซี ไปอยู่บ่บิ๊กซีนะ ไปปะ ไป พานางเอกน้อยมาเล่นของเล่น เอา เล่นบ่เป็นน้ำมูซ้ำ เล่นบ่เป็นน้ำมูซ้ำบ่ อ้าวบ่ได้เล่นน้ำไอแอวซ้ำ ไอแอวเล่นผู้เดียวบ่ ฮะ ฮะ บ่ได้เล่นน้ำไอแอวซ้ำเล่นบ่เป็นอย่างน้อยอยู่ ใหญ่อย่างน้อยกันเด้อ เด้อ ใหญ่อย่างน้อยกันเด้อ น้องแอลนอนนะ ใครชนะกลับบ้านกันครับ
จึม
กลับบ้านกันครับ
จึมจึม
เอว
จึม จึม
โจมีอย่างนี้ เออ จมหยัง มาแต่บิ๊กซีมาฮอดจมอีหยัง จมยังนอน บ่ ยังนอนละจมบ่ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย จักจมอีหยัง เอ้ย มาแต่บิ๊กซีแล้วก็จม เอ้ โอ้ยม่วนเด้ โอ้ย ม่วนเด้ ม่วนเด้ เออ โอ้ยม่วนเด้ จ่มอีหยังเด้ สิเป็นผู้เฒ่าน้อยมักจ่มบ่ ฮะ ผู้เฒ่าน้อยมักจ่มบ่ แม่นบ่ แม่นบ่ ฮะ แม่นอยู่บ่ เออ เออ